เราก็เลยมีการประเมินว่าสถานการณ์แบบนี้เหมือนว่าทหารกัมพูชาเนี่ยเขาพร้อมนะ พร้อมที่อยากจะรบมากกว่าครับ มันไม่ได้เหมือนที่เขาอยากจะมาทำข้อตกลง สร้างสันติภาพด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะฮะแต่ว่าการกระทำเนี่ย เขาก็ทำในเชิงรุกครับ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนย้ายพวก อาวุธ ขั้นสูงของเขานะผมใช้คำว่าขั้นสูงเนี่ยนะครับ อย่างปืนใหญ่อัตราจร SS01 หรือ จรวดและลำกล้อง PSL03 นะถ้าหากว่าเขาจะย้ายจริงๆนะเขาจะย้ายในช่วงเวลากลางคืน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะถ้าหากว่าเขาจะย้ายนะผมคิดว่าเขาน่าจะย้ายมาแล้วแหละ ซึ่งเขาเนี่ยก็กำลังกลมกลืนนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการซ้อมรบกัน ระหว่างกัมพูชาและจีนโดยใช้รหัสว่า Golden Dragon ฮะ2025 เนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานำมาเสนอกันต่อ ในช่วงเวลานี้เราก็จะไม่มีการโฟกัสสำหรับการเคลื่อนย้ายกองกำลังในฝั่งไทย เดี๋ยวฝั่งโน้นนะครับเขาจะรู้ข้อมูล เราก็เลยต้องมีการเข้าไปสืบเสาะในฝั่งนู้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโซเชียลมีเดีย ซึ่งในช่วงเวลานี้ครับก็จะสังเกตเห็นว่า เขาตั้งใจนะตั้งใจที่จะโพสต์แหละในเรื่องของการเคลื่อนย้ายกองกำลัง ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายล่าสุดนะครับที่เราได้เห็นเนี่ยก็จะมีเรื่องของจรวด BM21 ตรงนี้นะฮะอาจจะเป็นจริงก็ได้เพราะเนื่องมาจากว่ามุมที่มันถ่ายเนี่ยนะครับ มันถ่ายจาก พลเมืองชาวกัมพูชา เขาก็กำลังถ่ายว่าขณะนี้ฮะทหารกัมพูชานั้น กำลังเคลื่อนย้ายจรวดและลำกล้อง BM21 กลับเข้าสู่ที่ตั้งก็ได้หลังจากการฝึกซ้อมระหว่างกัมพูชากับจีนนะครับที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 14 จนถึงวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ ก็คือลากกลับไปยังหน่วยที่ตั้งเดิมหรือ ลากมายังพื้นที่ที่มองว่ามันก็จะมีความขัดแย้งครับ ท่านผู้ชมครับเราจะสังเกตกันให้ดีนะภาพที่พลเมืองชาวกัมพูชามีการเข้ามาถ่ายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วครับก็คือเวลากลางวันนะฮะ เป็นช่วงเวลาที่ประชาชนเนี่ยเขาก็ต้องสัญจรไปมาตามท้องถนนนั่นนะครับ แต่เขาก็มีการเคลื่อนย้ายตรงเนี้ย แต่มันก็ไม่ได้มีการปรากฏภาพที่เรารอคอยครับนั่นก็คือการเคลื่อนย้าย ปืนใหญ่อัตราจร SS01 หรือแม้แต่ จรวดและลำกล้อง PSL03 นะครับยังไม่ได้มีการปรากฏนะฮะในภาพตรงนี้ แต่สิ่งที่เรารับทราบได้ก็คือว่าพลเมืองชาวกัมพูชาครับหรือว่าเพจบางเพจเนี่ยเขาก็มีการรีโพสต์นะ ก็คือการนำโพสต์เก่า แล้วก็นำมา repost นะครับ เป็นโพสต์ปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นในวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา พวกเขาก็ต้องการจะสื่อว่าณขณะนี้ครับ ฐานกัมพูชาเนี่ยกำลังที่จะทำการโยกย้าย จรวดและลำกล้อง PSL 03 หรือแม้แต่ปืนใหญ่อัตราจร 01 ล้วนแล้วแต่ฮะเป็นภาพเก่าทั้งนั้นแหละ แล้วก็นำมา repost ใหม่ เพื่อต้องการให้พลเมืองชาวกัมพูชาเขาเห็นนะว่าอาวุธตัวเนี้ย มันกำลังที่จะเตรียมพร้อมและ กำลังจะโยกย้าย ไปยังสถานที่ตั้งครับท่านผู้ชม ในประเด็นตรงนี้นะครับ ผมก็เลยมองว่า เราเรียกว่ามันก็เป็นอาวุธในทางยุทธวิธีของกัมพูชา ทั้งปืนใหญ่ อัตราจร SS01 นะฮะ จรวดลำกล้อง PSL 03 เนี่ย ถ้าหากว่าเขาจะทำการเคลื่อนย้ายจริงๆนะ เขาคงไม่นำเอายุทโธปกรณ์ทั้งสองอย่างนะครับนำการเคลื่อนย้ายในช่วงเวลากลางวัน เขาน่าจะหาเวลาที่มันเหมาะสมนะครับ ก็คือในช่วงเวลากลางคืนที่มองว่า จะไม่ตกเป็นเป้าสายตาให้แก่พลเมืองชาวกัมพูชา ทำให้ชาวกัมพูชาสามารถใช้เรื่องของโทรศัพท์นะครับถ่ายภาพ แล้วก็คลิปวิดีโอมาลงในสื่อสังคมออนไลน์ครับ เพื่อต้องการจะนำมาแสดงโชว์ว่าดูสิณขณะนี้ครับ กองทัพกัมพูชานั้น มีการเคลื่อนย้ายอาวุธแบบนี้นะครับ เข้าสู่ที่ตั้งแล้ว ทีนี้หากว่าเขาจะมีการโยกย้ายจริงๆนะ มันจะต้องเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนครับ เป็นเวลาที่ผู้คนเนี่ยนะครับ ก็หลับไหลกันหมดแล้ว และเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะฮะนั่นก็คือเวลาตีหนึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่มีความเหมาะสมมาก เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะ นอนหลับหมดแล้ว ทีนี้เราก็มีการประเมินสถานการณ์ได้อีกในยะหนึ่งนะ หลังจากที่เราเนี่ยก็ดูพฤติกรรมของฐานกัมพูชามันแปลกๆแล้ว หลังจากที่มันมีการเข้ามาขุดเรื่องของคูเลสนะ แล้วก็สร้างสนามเพาะท่านผู้ชมสังเกตกันให้ดีนะ ทำไมถึงได้มีการมาสร้างสนามเพาะ ขุดคูเลสในช่วงเวลานี้ครับ ทั้งที่ เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา มันก็มีการเข้ามาเจรจากันอยู่แล้วครับ ระหว่างรัฐบาลทั้งสองฝ่าย แต่ปรากฏว่า 2 ครั้งนะฮะกลางเดือนอีกครั้งหนึ่ง มาขุดคูเลสที่เนิน 745 งวดนี้ก็มาอีกฮะ มาขุดแถวช่องบกฮะ เราก็เลยมีการประเมินว่าสถานการณ์แบบนี้เหมือนว่าฐานกัมพูชาเนี่ยเขาพร้อมนะ พร้อมที่อยากจะรบมากกว่าครับ มันไม่ได้เหมือนที่เขาอยากจะมาทำข้อตกลง สร้างสันติภาพด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะฮะแต่ว่าการกระทำเนี่ย เขาก็ทำในเชิงรุกครับ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนย้ายพวก อาวุธ ขั้นสูงของเขานะผมใช้คำว่าขั้นสูงเนี่ยนะครับ อย่างปืนใหญ่อัตราจร SS01 หรือ จรวดและลำกล้อง PSL-03 นะถ้าหากว่าเขาจะย้ายจริงๆนะเขาจะย้ายในช่วงเวลากลางคืน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะถ้าหากว่าเขาจะย้ายนะผมคิดว่าเขาน่าจะย้ายมาแล้วแหละ ซึ่งเขาเนี่ยก็กำลังกลมกลืนนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการซ้อมรบกันระหว่างกัมพูชาและจีนโดยใช้รหัสว่า Golden Dragon ฮะ 2025 เนี่ยเพราะฉะนั้นการย้ายยุทโธปกรณ์ด้านการทหารก็แฝงมาเลยฮะนำมาเพื่อการฝึกซ้อมด้วยก็ส่วนหนึ่งนะ หรือดีไม่ดีเนี่ยการเดินทางเขาบอกว่าระยะทางของมันนั้นอาจจะไกลครับการเดินทางเนี่ยอาจจะมา2ต่อฮะคือต่อแรกเนี่ยก็มาจากที่ตั้ง อาจจะอยู่ใจกลางของประเทศครับก็เคลื่อนย้ายเข้ามาพักคอยในพื้นที่ศูนย์ทหารบกที่ใดที่หนึ่ง ในช่วงเวลากลางคืนนะฮะยกตัวอย่างว่าเคลื่อนย้ายกันมาตั้งแต่5 ทุ่มนะครับไปจนถึงตี 3เดินทางได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับเพื่อต้องการหลบสายตาแล้วต่อจากนั้นนะครับ อีกวันหนึ่ง ก็จะมีการเคลื่อนย้ายจากสถานที่ตั้งพักคอยนะในช่วงระหว่างทางเนี่ย ก็จะเข้าสู่พื้นที่ที่บอกว่าเขาสามารถที่จะเล็ง จรวดและลำกล้องแบบนี้นะครับเข้ามายังฝั่งไทยได้ แต่ว่าจรวดและลำกล้อง PSL-03 นั้นมันมีขนาดที่ใหญ่ และตกเป็นเป้าสายตาได้ง่ายครับ เพราะฉะนั้นสถานที่ที่เขาต้องไปตั้งเนี่ยมันจะต้องอยู่ในสถานที่ที่บอกว่าต้องโล่งกว้างครับหมายความว่าเวลาปล่อยลูกจรวดออกมาแล้ว มันก็สามารถที่จะถอนกำลังออกมาอย่างทันท่วงที เพราะเขาก็รู้เรื่องของบทเรียนที่ผ่านมาฮะ ในปี 2554 เนี่ยนะครับฝ่ายไทยเนี่ยก็สามารถตรวจจับที่ตั้ง จากการปล่อยจรวดนะครับของกัมพูชาเนี่ยออกมาได้ ไทยเราเองเนี่ยจึงได้มีการ สวนกลับไปเรียกได้ว่าเป็นการระดมฮะระดมสวนไปยังเป้าหมายจุดเดียว ซึ่งเขาก็รู้ยุทธวิธีการรบของเราตรงนี้ดี เราก็เลยมีการประเมินเรื่องของสถานการณ์นะท่านผู้ชมการประเมินสถานการณ์เนี่ยอาจจะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้นะผมก็เลยมีการประเมินว่า ไอ้เจ้าปืนใหญ่ SS-01 หรือแม้แต่ จรวดและลำกล้อง PSL-03 เนี่ยนะครับ เขาคงลากมันมาแล้วครับตั้งยังที่ใดที่หนึ่ง แต่ที่เราไม่ทราบก็คือว่ามันไปตั้งที่ตรงไหน PSL-03 เนี่ยนะครับ ระยะปล่อยของมันนั้นไกลกว่า ก็เป็นเหตุผลที่ง่ายครับก็คือ จรวดเนี่ยมันมีเส้นผ่านศูนย์กลาง300 มม.นะฮะก็จะทำให้การบินของมันนั้นไกลขึ้นก็อยู่ที่70 กิโลเมตรไปจนถึง130 กิโลเมตร เราเองนั้นก็เคยมีการวิเคราะห์เรื่องของจรวดแบบนี้นะครับกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ว่าจีนเนี่ยไม่น่าจะมีการขายลูกนำวิถีฮะให้แก่กัมพูชา ที่มันสามารถบินได้ไกลถึง 130 กิโลเมตรหรือแม้แต่ 150 กิโลเมตรแต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ขอประมาทนะคือว่าหากจะขายเนี่ย เขาก็อาจจะขายในจำนวนที่มันน้อยแต่ถ้าหากว่าขายในจำนวนที่มากเนี่ยนะครับ ลูกของมันเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะบินได้ถึง 130 กิโลเมตรนะครับอย่างเก่งเนี่ยก็คือประมาณสัก 70 กิโลเมตรและเราก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะมีการมาติดตั้งบ้างแล้วครับบางส่วน ทั้งจรวดไทย 90 หรือแม้แต่ปืนใหญ่อัตราจร SS-01 ภาพที่มันถูกปล่อยออกมาท่านผู้ชมเราก็สังเกตกันนะดีนะถ้าเป็นในลักษณะของการมุมมองชาวบ้านถ่ายเนี่ยก็ถือว่าน่าจะมีความน่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าหากว่ามันเป็นการจงใจถ่ายครับที่มาจากทหารเองเนี่ยนะครับ บางทีอาจจะเป็นคลิปเก่าก็ได้ครับแล้วก็รีโพสต์ขึ้นมาใหม่ เพื่อต้องการเข้ามาปลุกขวัญกำลังใจให้แก่พลเมืองชาวกัมพูชาหรือแม้แต่ฐานกัมพูชาว่าณขณะนี้นะกำลังย้ายอาวุธเด็ดเข้าสู่ที่ตั้งแล้ว